สวัสดีครับผมอยู่กับช่องทำไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาประกอบรถไฟฟ้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมรถไฟฟ้ากันก่อนเลยครับ นี่ครับผมรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าที่สร้างเองนะครับ ตอนแรกเป็นรถน้ำมันมาก่อนครับ ตอนนี้ผมก็เดิน ระบบไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ ต่อมอเตอร์แล้วก็กล่องแล้วก็ตัวแบตครับลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มประกอบกันเลยครับว่า ไม่รู้ว่าจะออกมาวิ่งได้หรือวิ่งไม่ได้เลยลองดูกันนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
โอเคนะผมตอนนี้ก็เสร็จไปหลายอย่างนะครับ วางแบตเสร็จแล้วแล้วก็วาง ตัวกล่องเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเดินสายระบบสายไฟเข้าระบบอีกทีนะครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับ โอเคนะผมตอนนี้ก็เหลือไล่ประกอบชุดไฟเดินเข้าไป คันเร่ง ระบบคันเร่งกับเกียร์นะครับ นี่ครับสายที่แปลงไว้ ก็ไปทำกันต่อเลยครับ โอเคนะผมตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็แน่นๆเลยครับ แน่นจัด พอเสร็จแล้วก็เหลือแค่ประกอบเหลือแค่จูนกล่องแล้วก็ เหลือสาย hall sensor นะครับสาย hall sensor ผมจะยังไม่เสียบเดี๋ยวผมจูนกล่องก่อนให้มันเข้ากับตัวมอเตอร์ก่อนนะครับค่อยมาเสียบทีหลัง วันนี้ก็เบาะหลังนะครับเบาะหน้า อันนี้ก็เรือนใหม่แล้วก็จะมีตัวคอนโซลอีกอันหนึ่งผมยังไม่ได้ใส่เพราะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมอุปกรณ์จูนกล่อง แค่จูนแค่วิ่งได้ก่อนนะครับเราจะไม่ได้จูนแรงอะไรมากนะครับเราแค่วิ่งเล่นก่อน เพราะเราไม่รู้ว่า limit ของมอเตอร์ขนาดไหนนะครับ โอเคครับเราก็จะไปเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลย โอ้แน่นจัด โอเคครับตอนนี้ผมก็เตรียมของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เสียบสายแบตเรียบร้อยก็กำลังสับเบรกเกอร์ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ผมยังไม่เปิดสวิตช์รถนะครับเราจะสับเบรกเกอร์ดูระบบก่อนว่า ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็คงไม่ช็อตก็ระเบิดตรงเนี้ยนะครับผม หนึ่ง ดูดีก่อนดีหรือยัง โอเคนะครับผมน่าจะดีนะครับหนึ่งสองสาม มีอะไรเกิดขึ้นไหม สายเปิดแป๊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 ดนะนี่ก็ปกติดีนะครับ เราก็จะมาเปิดสวิตช์ on ดูนะครับว่า โอเคหรือเปล่านะครับผม on สวิตช์ ก็ โอเคนะผม ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็ระบบก็ไฟ สายไฟสายเปยก็เดินเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือ จูนครับผมจูนโปรแกรมเข้าไป โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมสายจูนกันเลยนะครับ สายจูนอยู่ไหนอันนี้ครับสายจูน ผมก็ทำครั้งแรกนะครับผมก็ดูจากใน YouTube บ้างก็ศึกษาบ้างนะครับหาตามเว็บตามอะไรบ้างว่าเขาทำยังไงนะครับอันนี้คือโปรเจกต์โปรเจกต์แรกที่ผมทำนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไป ลองทดสอบทำเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสียบสายจูนนะครับเราหาสายจูนก่อน น่าจะเป็นตัวนี้นะครับสายจูน สายไฟสามเส้นนะครับ จะเสียบเข้าไปครับสายไฟสามเส้นโอเคครับ เราก็จะเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวเราเปิดเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มจูนนะครับผม ผมก็จูนตามฝรั่งนะครับมันคืออะไรไม่รู้แต่เขาเขาใช้มอเตอร์ตัวเดียวกับผมนะครับผมก็เลยจูนตามนี้เลย มอเตอร์ตัวเดียวกันกล่อง EM ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผม ก็เลยจูนตามแบบเขาเลย โอเคก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปลอง แตะคันเร่งหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวลองลองแตะคันเร่งหนึ่งที แค่จะแตะ โอเคนะผมมอเตอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่เกียร์สามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ อุ้ย เรามาเร่งด้วยมือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ราบรื่นดีครับยังไม่ระเบิดนะครับ ห้าพันห้าร้อยรอบนะครับ ผมว่ามอเตอร์มันลงช้าไปหน่อย
ก็จูนสี่ห้าพันก็ไม่แรง ช้าไป
มอเตอร์ก็หมุนแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับก็เหลือทดสอบการวิ่งนะครับตอนนี้ก็เหลือใส่โซ่นะครับ ใส่โซ่นะครับก็ใส่โซ่ก็วิ่งได้ครับแต่วันนี้พอดีมันมืดแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาไว้ทดสอบวันหน้านะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเลยครับผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับผม ว่ามันจะไปถึงไหนครับจะพังก่อนหรือจะยังไงนะครับก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ